ไม่มีอะไรต้องปรับเปลี่ยนครับ เพราะว่าในการแข่งขันที่ผ่านมาเราได้แชมป์มา คือแผนของเราคือชัดเจนมากว่าเราซ้อมยังไงเราเล่นอย่างนั้น ก็อย่างที่ผมเคยพูดไว้ครับว่าสังกัดเราคาดหวังรายการนี้เยอะมาก เราซ้อมกันหนักมาก ลายเดินทุกวงต้องละเอียดนะครับ ต้องเดินลายตามที่เราได้วางแผนกันไว้นะครับ จังหวะเข้าวงก็คือต้องเคลียร์หลังให้ขาดนะครับ การเหยียบเหรียญการ control ทรัพยากรคือต้องเป๊ะตามที่เราซ้อมกันมา
ถ้าตัวออนไฟฮะสิบยี่สิบ elim ยี่สิบ elim ตรงนี้บอกว่าชัวร์ๆแล้วครับ
ช่วงที่แพ้ก็รู้สึกหน่วงครับ แต่ก็บอกน้องๆว่าไม่เป็นไร
ที่โคตรมั่นครับเก็บไปได้ก่อนละสามตัวจากโบชีครับทีมไทย
เก็บสาม ทีมไทยสามทีมนะ
มามาขอยิงออนไฟด้านหลังไม่น่าจะรอด
น่าจะที่หนึ่ง แล้วก็มีเลขข้างหลังอีกตัวหนึ่งแต่ไม่รู้ตัวอะไรนะครับ วันนี้ค่อนข้างบูด
พยายามพูดให้น้องกดดันน้อยที่สุดครับ เพราะเรารู้ว่าการแข่งขันสำคัญแบบนี้ยิ่งกดดันเยอะผลงานจะออกมาไม่ดี
แล้วมาเล่นกันต่อยาโกไปแชร์อีกด้านเฉยเลยไฟตรงนี้มีคนเยอะขนาดครับเรียบร้อยเอซีหายไปอันดับสามเหลือคนเดียวทีมฟาลคอนมาแรงจัดเก็บไปหมดทุกคน ยี่สิบแปด elim กับ Booyah ใน map แรกครับ
ก่อนทางด้านซ้ายหนึ่งทีเห็นประตูวาร์ปไล่ไม่ให้เขาเข้าครับเข้ามากดตรงนี้ลาวันไม่รอดเจอปีเตอร์ตามเข้ามารับได้เรียนตรงนี้มาจอร์จคิวทางด้านตัวของฟาคอนคิวหายไปออนไฟร่วงเหมือนกันเป็นเอซีได้เปรียบสุดๆครับเหลือแค่วันบอลคนเดียววันบอลปักขึ้นมากันจริงแต่ว่าไม่ไหวปักเก็บมาอีกรอบสุดท้ายหมดเลยด้วยระเบิดไฟตรงนี้ตัว
เรียบร้อยครับ
กว่าแล้ววันบอลกดตรงนี้มากองตัดมาให้ดูตามมาลึกตัวเกตไฮเกตไฮออกซ้ายพอคิวหาอยู่สุดท้ายเกตไฮล่วงลงไปครับรอแค่บูย่าบุรีรัมย์จบอันดับสามไปตัวทางด้านฝั่งบอลคนวิ่งไปแล้วอย่าผิดพลาดใจเย็นๆเลยน้องต้องไปตรงนี้เก็บอาปากได้พัฒนาตัวฟองก่อนคว้าบูย่าในโซนสุดท้าย
คนเดียวคนเดียว เรียบร้อย ทีมฟอลคอน แชมป์แน่นอนครับคะแนนยังไงก็ฉีกครับ
Team Falcons!
ภูมิใจในตัวทุกคนมากครับ เพราะพวกเราสี่คนผู้เล่นชุดนี้และโค้ช หกล้มคลุกคลานกันมาก็หลายรายการครับ พอพวกเราจะสำเร็จก็สำเร็จทีเดียวได้สองแชมป์รวด
ความรู้สึกหลังคว้าแชมป์ก็ดีใจมากครับ ดีใจจนไม่รู้ว่าน้ำตามันไหลออกมาตอนไหน ฝันที่ผมอยากจะเป็นแชมป์โลกกับทีมสักครั้งในการแข่ง วันนี้พวกเราทำมันได้ เป็นอะไรที่มีความสุขสุดๆเลยครับ
ถึงขนาดนี้แล้วนะครับ เป้าหมาย World Series ยังไงก็ต้องแชมป์เท่านั้นครับผม
ขอบคุณแฟนคลับทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวซาอุดิอาระเบียนะครับ นะขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ถ้าไม่มีแฟนคลับก็พวกเราคงไม่มีวันนี้นะครับ ขอบคุณครับผม